สำหรับประกันปสองบวกนะครับปสองบวก วิธีดูนะครับ มันก็จะมีหลายราคานะครับเลย อันนี้เป็นไล่ตั้งแต่ Silver นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย นะครับ Gold เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ Platinum เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เงื่อนไขมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เนี่ยรถยนต์ส่วนบุคคลนะเฉพาะรถญี่ปุ่นและรถตลาด อาจนี้ตึ๊ดๆนะอายุไม่เกิน สิบห้า ปีนะครับ แล้วก็มีส่วนลดให้นะฮะ ส่วนลด ห้าร้อย นะสำหรับไม่มีเคลมปีที่ผ่านมานะครับ เก้าร้อย ไม่มีเคลมสองปีติดต่อกันนะครับ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย ไม่มีเคลมสามปีติดต่อกันนะฮะ อันนี้คือเงื่อนไขนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะมาดูคือความคุ้มครองตรงนี้นะครับ นะฮะความคุ้มครองนะครับ อ่านตั้งแต่ช่องนี้เลยนะครับ นะช่องนี้ อันนี้คือความคุ้มครองนะครับ ความรับผิดชอบเสียหายต่อชีวิตร่างกายในไมของบุคคลภายนอกนะ ไปชนคนอื่นคุ้มครองเท่าไหร่นะครับ ต่อคนต่อครั้งต่อครั้งนะ ความรับผิดชอบ ความเสียหายต่อทรัพย์สินบุคคลภายนอกนะอันนี้รถนะคู่กรณี นะซ่อมเท่าไหร่นะ นะฮะ อันนี้คือแพ็กเกจทีนี้มันมีแพ็กเกจไหม อันนี้คือความคุ้มครองนะครับความคุ้มครอง ความคุ้มครองแบบแพลตินัมความคุ้มครองแบบ Gold ความคุ้มครองแบบ Silver นะครับ นะถ้าเป็นความคุ้มครองรถคู่กรณีเนี่ยใช่ไหมต่อครั้งเนี่ย แพลตินัมก็จะสองล้านถูกไหมครับ Gold ก็จะสองล้านนะเท่ากันนะครับ Silver ก็จะเหลือลงมาหนึ่งล้านนะครับ อ่าอันนี้คือความคุ้มครองนะครับความคุ้มครองแล้วก็ความคุ้มครองของรถเรานะครับ อ่าความเสียหายต่อตัวรถนะ เฉพาะที่มีคู่กรณีนะครับถ้าเป็นสองบวกก็คือคู่กรณีนะฮะ นะครับตามทุนประกันเลยเห็นไหมมันจะบอกว่าตามทุนประกัน ตามทุนประกันทุนคืออะไรทุนคือช่องนี้ ทุนคือช่องนี้นะครับ อ่าทุนคือช่องนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนสี ดินสอ นะ
กินไวๆค่ะ
โอเค นะครับ
ค่ะไปโรงเรียนแล้วบอ มีแต่มา
นะ ทีนี้ อันนี้อันนี้คือตามทุนประกันเรานะปสองก็จะมีศูนย์หายไฟไหม้ด้วยนะครับ นะศูนย์หายไฟไหม้ด้วย ตามทุนประกันทุนประกันเริ่มตั้งแต่หนึ่งแสนแสนห้าอันนี้คือทุนนะครับ ทุนประกันแล้วก็มาดูช่องนี้นะทุนประกัน สองแสน สองแสนห้า สามแสน สามแสนห้า อันนี้คุณทุนเท่านี้ทีนี้เบี้ยคือตรงไหนคือตรงนี้ครับ อันนี้คือเบี้ยนะครับ ทุนหนึ่งแสนเบี้ยเท่านี้นะครับ แปดพัน แล้วเป็นแพ็กเกจแพลตินัม นะครับแพ็กเกจโกเบี้ยเท่านี้นะครับ แพ็กเกจ Silver ก็เบี้ยเท่านี้ถูกไหม สมมุติเราจะทำทุนความเสียหายต่อรถเรา หนึ่งแสน เราก็จ่าย เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับถ้าเราจะทำทุน สองแสน เราก็จ่าย ช่องนี้ แปดพัน บาทถูกไหมฮะถ้าเป็นแพ็กเกจแพลตินัมนะครับก็ เก้าพันสองร้อย แพ็กเกจโก แปดพันแปดร้อย ถูกไหมครับ ถ้าเราจะคุ้มครองรถเราอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น นะครับทุนสูงสุดเลยของปสองบวก สามแสนห้าหมื่น คุ้มครองรถเรานะครับ นะถ้าแพลตินัมก็ หนึ่งหมื่นหกร้อยยี่สิบ บาทนะครับโกก็ หนึ่งหมื่นสองร้อย Silver ก็ เก้าพันสองร้อย บาท นะครับอันนี้คือ เบี้ยจะอยู่ตรงนี้นะครับเบี้ยอยู่ตรงนี้อันนี้คือความคุ้มครองอยู่ตรงนี้นะครับแผนความคุ้มครองอยู่ตรงนี้ นะครับ นะลองดูนะครับ ยื่นให้ลูกค้าว่า เป็นแบบไหนอ่ะทีนี้มาดูว่าแล้วมันแตกต่างกันยังไงมันมีสองช่องถูกไหมครับมันมีสองช่องนะ อ่า มันมีแบบเห็นไหมทุนประกันแบบมี deduct กับไม่มี deduct deduct คือค่าร่วมซ่อมนะครับค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ นะ ค่าเสียหายส่วนแรก นะครับ ถ้ามี นะถ้ามีค่าเสียหายส่วนแรกเวลาเราผิดนะครับกรณีเราผิด เราก็จ่าย สองพัน บาทก่อนซ่อม นะครับเบี้ยก็จะถูกลงเห็นไหมเบี้ยถูกลง เจ็ดพัน แต่ถ้าไม่มี สองพัน นะครับไม่ต้องจ่าย สองพัน นะ จะผิดจะถูกเราก็ไม่ต้องจ่าย สองพัน นะก็เบี้ยก็ แปดพันสองร้อย นะครับ